ช่วยอยู่สักพักให้ฉันได้บอกลา ก่อนเธอต้องแยกจากไม่เหลือกันอีกแล้ว Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me.
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เย้ขอบคุณค่ะ
ใครอยากเรียนร้องเพลง เดี๋ยวเราจะต้องแท็กคุณพิมพ์ใคร
สรุปข้างล่างนี้นะ
ใครอยากเรียนร้องเพลงไปติดต่อคุณพิมพ์ได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับเซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าเรามีลูกค้า Top Spender เป็นเป็นแบบนักร้องด้วยเป็น Miss Golf ด้วยแบบเซอร์ไพรส์มาก
เห็นเพื่อนลงในโซเชียลก่อน เด็กใช้ไม่แพ้นะ เด็กใช้แล้วก็วิผดหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเอาไปกรอกในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเป็นแบบ
อืม
natural อ่ะ อาจจะเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้แบบว่าใช้แล้วมันทำให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นเยอะจากคนที่ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
เพราะมันก็ใช้เกือบอาบแล้วค่ะอีกนิดนึง
อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับทาง Ground Plan นะครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับลูกค้าที่เป็น Top Spender ของทาง Ground Plan นะครับลูกค้าท่านนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าซื้อเยอะแล้วก็ซื้อบ่อยมากจริงๆ จนพนักงานที่สาขาเนี่ยถึงกับมีการแซวว่าทางลูกค้าซื้อไปอาบหรือเปล่านะครับแล้วก็ลูกค้าท่านเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาเลยเป็นถึง Miss Golf Thailand แล้วก็แข่งประกวดร้องเพลงนะครับตามรายการต่างๆ อีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้าท่านนี้กันดีกว่านะครับตามกันมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คุณพิมพ์หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอันนี้จากทาง Ground Plan นะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับคุณพิมพ์มากขึ้นว่าคุณพิมพ์ทำอะไรแล้วซื้อไปเนี่ยซื้อไปอาบหรือเปล่าหรือซื้อไปทำอะไรทำไมถึงซื้อเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเรา
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปคุยกันต่อในบ้านได้ไหมครับ
ได้อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านของคุณพิมพ์แล้วนะครับก็คือเป็นหนึ่งในลูกค้าของทาง Ground Plan ที่แบบน่าจะใช้ Ground Plan มานานมากแล้วน่าจะดึงดูจากประวัติก็คือประมาณสี่ปีได้แล้วนะก็เดี๋ยววันนี้ขอสวัสดีคุณพิมพ์อย่างเป็นทางการอีกรอบนึงครับสวัสดีคุณพิมพ์ครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
อ๋อ เราก็ขอบคุณมากเลยที่แบบเปิดบ้านต้อนรับ Ground Plan ในวันนี้ที่ให้เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกันเพราะความจริงก็สงสัยมาตลอดว่าเฮ้ยลูกค้าท่านเนี้ยคือคือใครอยากรู้จักมากขึ้นทางนี้ทางนั้นก็วันนี้ก็อยากจะรู้จักคุณพิมพ์มากขึ้นอยากจะให้คุณพิมพ์แนะนำตัวเองคือใครทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ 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 พิมพ์นะคะ พิมพยาอ่วมศรีค่ะ เป็น Miss Golf Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ที่เพิ่งเสร็จหมาดๆไปอีกอันนึงก็คือเพิ่งประกวดรายการ The Girl มงลงไมค์จบไปนะคะ ใช่ ก็
อืม
ไม่แน่ใจว่าได้ดูหรือเปล่า
ไม่ได้ดูแต่ก็คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าเรามีลูกค้า
อ่า
Top Spender เป็น เป็นแบบนักร้องด้วยเป็น Miss Golf ด้วยแบบเซอร์ไพรส์มากอ่าอยากอยากรู้นิดนึงว่าแบบ
ค่ะ
Miss Miss Golf นี่คืออะไรครับผม
ได้เลยค่ะ จริงๆ Miss Golf นะคะก็เป็นเวทีนางงามเวทีใหม่นะคะซึ่ง
อืม
เวทีเนี้ยก็คือเขาก็จะเฟ้นหาสาวๆที่แบบชอบกีฬากอล์ฟด้วยอะค่ะก็คือจะมีเกณฑ์ในการตัดสิน
อือฮึ
สาม อย่างเลยก็คือมีทั้ง swing smart smile swing ก็เป็นเรื่องของการตีกอล์ฟ
อืม
อ่า smart ก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ หรือว่า
อืม
smile เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยค่ะอ่ายิ้มเก่ง
ยิ้มเก่ง ซึ่งเป็นคนยิ้มเก่งมาก
<laughs> ค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
แต่เป็นคนตีกอล์ฟเยอะขนาดนี้แบบแบบผิวผิวออร่ามากแบบสำหรับคนตีกอล์ฟเยอะขนาดนี้แบบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
Miss Golf Thailand ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะผิวแทนเพราะว่าต้องออกรอบบ่อยแต่เป็นคนผิวแบบดีมากๆเลยจริงๆอืมแสดงว่า
ค่ะ ค่ะโอ้ขอบคุณเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะพิมก็มีตัวกู้ผิวเนาะก็คือ Ground Plan นี่แหละที่ถามว่าซื้อไปอาบหรอนั่นแหละค่ะ <laughs> ที่ช่วยชีวิตพิมพ์ไว้ค่ะ
อืม อืมแล้วก็เป็นคุณครูสอนร้องเพลงด้วยที่เราคุยกันมาก่อน
ใช่ค่ะเป็นครูสอนร้องเพลง
หน้านี้
เป็นนักดนตรีบำบัดค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ
อืม อืมอันนี้มันต้องไปเรียน certificate อะไรไหมครับอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ จริงๆเรียนนะคะ ก็คืออย่างพิมพ์เนี่ยก็เรียนดนตรีบำบัดเป็นปริญญาโทค่ะ
อืม
ที่อ่ามหิดลค่ะ
อืมอืมเพราะคุณพิมพ์จบร้องเพลงปริญญาตรีแล้วก็ใช่ไหมครับแล้วก็เรียนดนตรีบำบัดปริญญาโทมิน่าเป็นคนสดใสร่าเริงขนาดนี้เพราะว่าความจริงอะอยู่กับดนตรีอยู่กับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
music อยู่กับแบบว่าการใช้ดนตรีบำบัดก็เลยแบบเป็นคนแบบออร่าความสดใสแบบว่า
ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
มันสามารถสัมผัสได้จากอาชีพที่ทำจริงๆ
ค่ะ
อืมดีมากๆเลยครับ
ค่ะ
แต่คุ้นๆคุมทีมมากเลยว่าเคยออกรายการ Thailand Got Talent หรืออะไรหรือเปล่าคุ้นๆอันนั้นไปโชว์
ใช่ค่ะใช่ๆ
Talent อะไรเหรอครับ
อันนั้นคือไปร้องเพลงค่ะร้องเพลงเดี่ยว
ร้องเพลงอีกแล้ว ร้องเพลงอีกแล้ว
<laughs> ร้องเพลงเดี่ยวนี่แหละค่ะ
ร้องเพลงเดี่ยวด้วย
ใช่ค่ะก็ร้องเพลงตอนนั้นเด็กมากเลยอะยังอายุ
อืม อืม แสดงว่าต้องเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆเพราะนี่แบบแข่งร้องเพลงมาสองรายการตั้งแต่อะไรมงลงไมค์แล้วก็ Thailand Got Talent อยาก
ยี่สิบอะไรมานะ ค่ะ อุ้ยเขินเลยนะ
เขินไหมอะโชว์ถ้าเกิดโชว์เล็กๆน้อยๆได้ไหมครับ
ช่วยอยู่สักพักให้ฉันได้บอกลา ก่อนเธอต้องแยกจากไม่เหลือกันอีกแล้ว ฉันขอแค่เอ่ยมันไป รักที่อยู่ในใจ ที่เธอทำแล้วดูเหมือนฉันไม่ใส่ใจ
ลองลองลองดูเพลงสากลบ้างไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ Hold the shine of a thousand spotlights. All the stars we steal from the night sky will never be enough. Never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough.
for me. ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เย้
ใครอยากเรียนร้องเพลง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องแท็กคุณพิมพ์ใคร
สรุปข้างล่างนี้นะ
ใครอยากเรียนร้องเพลงไปติดต่อคุณพิมพ์ได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ทีนี้อยากจะลองมาคุยถึงการดูแลผิวพรรณของคุณพิมพ์กันบ้างดีกว่า เพราะว่าคุณพิมพ์เนี่ยก็คือตามที่ได้ดึงประวัติดูก่อนที่จะมาเนี่ยก็คือใช้ Ground Plan มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ ปี แล้วก็คือเป็นลูกค้าแบบยาวนานอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วเป็น Top Spender เป็นลูกค้าของ Ground Plan จริง ๆ เลยวันนี้ที่เราเราพามามาพบก็เลยอยากจะให้คุณพิมพ์ลองแชร์นิดนึงว่ารู้จัก
ค่ะ
Ground Plan ได้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกเลยนะคะ ก็คือพิมพ์ก็รู้จัก Ground Plan เพราะว่าเห็นเพื่อนลงในโซเชียลก่อน
อืมเห็นเพื่อนครับ
อ่า ใช่เขาก็ลงว่าแบบว่าเออแบบเด็กใช้ไม่แพ้นะ เด็กใช้แล้วก็วิผดหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ประจวบเหมาะในช่วงเวลาเดียวกัน ก็คือมีรุ่นน้องอีกคนนึง
อืม อืมอืม
ก็คือใช้ Ground Plan ตอนแรกเขาเป็นสิว
โอเค
แล้วก็ใช้แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็เลยต้องใช้แล้วล่ะ
อ่า อืม
คราวนี้พิมก็เลยไปเดินเลยค่ะ เขาบอกว่าที่ Emporium หรือพารากอนนี่แหละ
ไปเจอ
พิมก็ไปไปเดินซื้อเลย
อืม อืมอืมอืม
ใช่ค่ะเอามาลอง แต่ว่าก่อนที่จะลองกับหน้าก็คือลองเอาไปกรอกในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยค่ะที่เขาจะบอกว่าแบบว่า
อืม
ingredient ต่างๆเนี่ยแบบว่าอ่ามีเป็นธรรมชาติไหมเป็นอะไรไหมโอ้โอเคเลยคราวนี้พิมก็เลยใช้พอใช้ก็คือจากสภาพผิวที่มัน
อืม
ค่อนข้างแห้งเป็นคนผิวแห้งเลยล่ะค่ะแล้วก็มีผดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม เยี่ยมมากเลยที่เพิ่งจะรู้ว่าแบบมีลูกค้าเอาแบบสารสกัดเราไปกรอกขนาดนั้นเพื่อเช็คว่าแบบว่ามันปลอดภัยจริงๆเพราะเมื่อกี้เหมือนแชร์เว็บไซต์กันก็เป็นเว็บไซต์ที่แบบผมไม่รู้จักด้วยนะเว็บไซต์นั้นแต่เหมือนคุณพิมพ์อาจจะแบบไปรู้มาจากช่องทางอื่นแล้วก็แบบว่าอุตส่าห์แบบเอาไปแบบไล่กรอกดูเพราะว่าเหมือนตัวเองอาจจะเป็นคนเห่อผิวแพ้ผื่นอะไรขึ้นง่ายจากกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือพิมพ์แบบแพ้ใช่แพ้ง่ายเลยค่ะ
อืม
คือของพิมพ์อะคืออะไรนิดนึงก็คือแพ้แล้ว คือบางทีอะออกไปนอกบ้านเจอมลภาวะนิดนึงผื่นขึ้นแล้ว
อืม อืมอืม
คือเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายมากๆซึ่งมันค่อนข้าง
อืม อืม
sensitive เราก็เลยแบบว่า
อืม
เวลาใช้ครีมเราก็เลยต้องแบบสกรีนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยเป็นจุดแรกเลยที่ทำให้พิมพ์แบบว่าได้ใช้ Ground Plan ตอนนั้น
อืมอืมอืม อืมแล้วที่แบบว่าผมเห็นคุณพิมพ์แบบว่าซื้อเยอะอะไรทำนองเนี้ยแบบว่าซื้อแบบตุนซื้อเยอะแบบมาบ่อยอันนี้คือแบบใช้คนเดียวเลยเหรอครับหรือว่ายังไงทำไมใช้ทำไมใช้เปลืองจังเลย
ค่ะ อุ๊ย ไม่ได้ใช้คนเดียวค่ะ คือพิมพ์เนี่ยดันไปป้ายยาคนอื่นไว้
อ่าฮะ
อ่าทั้งแฟนพิมพ์ทั้งคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้กันหมดเลยตอนนี้นะคะ
อ่าฮะ อืม ตอนนี้ก็คือมีทั้งคุณแฟนทั้งคุณคุณแม
<laughs> คือทุกคนใช้กันหมดเลย คุณแม่่ใช่ค่ะแม่คุณแม่แฟนก็ใช้ด้วย
คุณแม่แฟนก็ใช้ด้วยโอเค
คือ ใช่คือตอนนี้คือใช้กันเป็นวงกว้างก็คือซื้อไปทีเนี่ยก็คือแจกจ่าย
อ๋อ
แจกจ่ายสี่ท่านนะคะแล้วก็มีบ้านอยู่หลายหลังด้วยก็คือเอาไปไว้หลายที่
อ๋อ
ก็คือแบบไปที่ไหนก็จะมีใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนแรกเราก็นึกว่าซื้อไปอาบเพราะซื้อไปเยอะมากจริง
ค่ะแต่ว่าใช้ก็เหมือนอาบนะคะเพราะว่าพิมก็แบบใช้เยอะจริงๆอ่ะตัวพิมเองอ่ะก็คือใช้กับตัวเองเนาะก็รู้สึกว่าอาการแพ้อะไรอ่ะตั้งแต่ใช้มาไม่มีเลยหรือว่ายิ่งตอนที่พิม
ๆใช้เยอะ อืม
มีอาการแบบแพ้หรือผื่นอะไรเงี้ยขึ้นตามตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพิมพ์ก็ใช้ไอตัวมิส
อืมอืม Mist
ใช่ตัวนี้แหละ
อืม อืม
ฉีดก็คือค่อยๆยุบเลยอะ
อืม
ซึ่งมันแบบว่าพิมรู้สึกว่าบอกไม่ถูกอะมันเป็น feeling ที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมทำไมนี่คือครีมนะนี่คือครีมตอนแรกมันเป็นความรู้สึกว่าเราใช้ครีมเพื่อให้หน้าดีขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยสำหรับพิมอะพิมมองว่าแบบเป็นแบบนอกจากจะชื่อมิสเนี่ยไปคือเป็นมิตรคู่บ้านของพิมมาก
อืม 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 อืมอืม
<laughs> คือแบบว่าเป็นอะไรก็คือแบบคิดไม่ออกก็คือเอาตัวมิสเนี่ยค่ะฉีดไปก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นมิตรคู่บ้าน อ่าอ่า เป็นสโลแกนได้เลย Mist และเป็นมิตรคู่บ้าน
มิส มิตรคู่บ้าน <laughs> มิตรคู่บ้านจริงๆ
<laughs> ขอบคุณที่ช่วยคิดสโลแกนให้เราด้วยความที่คุณพิมพ์ก็แบบว่าใช้มาสี่ปีแล้วเนี่ยก็คือเราของเราก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์อยากให้คุณพิมพ์แชร์นิดนึงว่าสามตัวแบบในใจที่แบบใช้บ่อยๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรและทำไมถึงเลือกสามชิ้นนั้นเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างพิมพ์นะคะก็คือสาม สามตัวที่ชอบที่สุดอ่าอันนี้เหมือนประกาศรางวัลเลยเนาะ <laughs> อ่ะจริงๆก็คือชอบหมดเลยนะคะไม่ได้เรียงตามลำดับว่าชอบมากชอบน้อยเนาะ
อืม
ก็คือจะมี mist ค่ะที่พูดไปแล้วเนาะว่าแบบเป็นมิตรคู่บ้าน
อืมอืม
อันนี้ก็คือต้องมีสำหรับพิมพ์เลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเจล moisture ค่ะตัวนี้ก็คือพิมรู้สึกว่าแบบว่าพอ
อืม
mist ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยังไม่สะใจเพราะว่าพิมเป็นคนผิวแห้งก็คือพอโปะเจล
อืม
moisture เข้าไปที่แบบส่วนผสมมันใกล้เคียงกันมากอะ
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้เหมือน boost ผิว
อืม
อ่าในความรู้สึกพิมพ์นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น cushion ค่ะ
อืม
cushion เนี่ยที่พิมใช้ก็คืออ่าหลังจากทาสองอันเนาะเวลาตอนเราออกไปข้างนอกเราก็ทาเป็น
อืม อืม
cushion อะไรเงี้ย
ก่อนออกแดดเพราะมันมีเอสพีเอฟ
ตอนออกแดด
ด้วยก่อนตีกอล์ฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือตัวตัว
อืม
cushion เนี่ยพิมรู้สึกว่าดีเบาเบาเลยแล้วก็รู้สึกว่าปกติอะพิมอะเป็นคนหน้าแห้งเนาะที่บอกแล้วก็พอใช้อ่าที่เป็นเครื่องสำอาง
อืม อืม
pure ๆเลยที่เขาไม่ได้ใส่บำรุงเข้าไปอะ
อืม อืม
พิมอาจจะเริ่มแบบมีปัญหาระหว่างวันคือมันไม่ได้
อืม
crack ไม่ได้แตกแต่ว่าจะเริ่มรู้สึกแบบมีอาการแบบคันหรือแห้ง
อืม
บริเวณหน้าไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าพอมาใช้ตัวเนี้ยค่ะก็คือไม่ไม่เป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นพิมพ์แต่งหน้าพิมก็จะแบบไม่ได้ใช้รองพื้น
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
ก็คือใช้ตัว cushion ของ Ground Plan ที่
ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบเพราะว่า
อืม
พอเราทาครีมไปแล้วเหมือนเราบำรุงแล้วคือตัว cushion เนี่ยเขาก็มีบำรุงอยู่ข้างในนั้นอีกพิมก็ทาเข้าไปแล้วก็เรารู้สึกแบบทั้งอุ่นใจทั้งสบายใจแล้วก็สบายหน้า
อืมอืม อืมอืม อืม
คือมัน
แล้วทำไมถึงชอบตัว mist มากอะครับ
ครบเลย
mist คือแบบใช้ใช้แบบว่านอกจากว่าหลังอาบน้ำแบบว่าเป็น step แรกแล้วเนี่ยคือแบบระหว่างวันหรือยังไงบ้างด้วยหรือเปล่า
ค่ะ จริงๆพิมพ์พกนะคะเป็นขวดเล็กๆจะมีขวดที่แบบว่าเวลาเราไปซื้อใช่มี
อืม ห้าสิบมิลลิลิตรอืม
ห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
หรือว่าบางทีก็จะ ยี่สิบมิลลิลิตรแล้วแต่
อืมอืมอืม
ก็คือพิมพ์ก็เอาขวดใหญ่เติมเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็คือเอาพกไปด้วยเวลาไปข้างนอกเวลาที่เราแบบมีอาการแพ้หรือเริ่มไม่สดชื่นเนี่ยก็คือฉีดแทนน้ำแร่ไปเลย
ครับ อืมอืม
ใช่ค่ะแบบบางคนอาจจะฉีดน้ำแร่อะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดเป็น mist แทน
อืมอืม
ใช่ค่ะ
พอ mist ของเราเนี่ยมันอ่ามีสารสกัดที่คุณพิมพ์น่าจะทราบก็คือ witch hazel ไอตัว Witch Hazel เนี่ยใน
ค่ะ
mist เนี่ยมีสารสกัดเข้มข้นแบบมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
Witch Hazel ของเราเนี่ยเราปลูกแบบในฟาร์มที่มันเป็นฟาร์มปิด ฟาร์มปิดก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าได้
อืม
Witch Hazel ที่มันมีคุณภาพ
ค่ะ
สูงอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็นำมาสกัด
โอ้
ออกมาเป็นไอตัว mist ตัวนี้
โหสุดยอดเลยอะ
ครับ ตัว mist เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในความเข้มข้นของไอตัวตัว Witch Hazel เราใส่มาถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบว่าช่วยแบบว่าลดการแดงการระคายเคืองต่างๆของผิว
โอ้ อืม
แล้วเป็นตัว Hero Product ของทางแบรนด์เรา
ค่ะเอาจริงพิมรู้สึกสุดยอดมากๆเพราะว่าตัวเนี้ยคือตัวที่พิมชอบอะคือเหมือนพกไปทุกที่
อือฮึ
ใช่มันคือเราเกิดผื่นแดงคันใดเอยอะไรอย่างงี้ขึ้นมาเราก็พ่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืมอืม
รู้สึกว่าสะดวกด้วยอะไม่ได้แบบว่าเหนียวเหนอะหนะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วคุณเชนชอบเป็นตัวไหนบ้างคะ
ถ้าให้ผมแบบว่าเลือกแบบว่าที่ชอบเองจริงๆเลยสักตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวกันแดด ผมชอบกันแดดมากที่สุด เพราะว่ากันแดดของแบรนด์เราเนี่ยมันจะเป็นสูตร Physical Sunscreen มันจะเป็นกันแดดที่เน้นการสะท้อนแสงออกจากผิวเรา แล้วมันเป็นกันแดดที่มันปลอดภัย
อ๋อ
โอกาสที่มันจะซึมเข้าแบบพวกกระแสเลือดหรืออะไรเงี้ยมันแบบว่ามันน้อยมากๆ มันปลอดภัย แล้วก็สบายใจที่จะให้คุณพ่อใช้สบายใจที่จะให้ครอบครัวใช้ในตัวกันแดดแล้วคือผมก็ใช้เองทั้งหน้าทั้งคอทั้งตัวอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ว้าวนี่ฟังแล้วก็ว้าวนะคะเดี๋ยวพิมพ์ต้องไปซื้อกันแดดเพิ่มแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
วันนี้ความจริงขอบคุณคุณพิมพ์มากๆเลยที่แบบว่าเปิดบ้านให้เราแบบว่าเข้ามาแบบว่านั่งคุยความจริงเนี่ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของ
ค่ะ ค่ะ
Ground Plan ที่ Ground Plan เนี่ยได้มานั่งคุยกับลูกค้าถึงถึงบ้านขนาดนี้คือแบบว่าเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าแบบต้อนรับ
ค่ะ
welcome เราขนาดนี้แล้วก็คือแบบว่าขอบคุณมากๆที่แบบว่าให้การสนับสนุนแบบ
ค่ะ
Ground Plan มาแบบถึงสี่ปี
โอ้
แบบว่าแบบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือนอกจากให้การสนับสนุน Ground Plan แล้วผมคิดว่าแบบแบบว่ามีการแบบบอกเพื่อนๆบอกว่าคุณแม่บอกคุณแฟนอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเป็น
ค่ะ
brand ambassador ให้เราไปไปในตัวด้วยอันนี้ต้องแบบว่าความจริงขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกประทับใจในวันนี้มากๆที่มามาแชร์เกี่ยวกับว่าประสบการณ์การใช้
ค่ะ
Ground Plan ในตลอดระยะเวลาสี่ปีขอบคุณมากที่สนับสนุน Ground Plan มาตลอดนะครับ
ค่ะ โอ้ขอบคุณกาวแพนเช่นกันค่ะขอบคุณมากเลยค่ะก็ก็จริงๆอ่ะต้องบอกว่าเป็นสกินแคร์ที่พิมประทับใจมากจริงๆไม่งั้นไม่ใช้มานานขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่ามารู้จักกันแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้วันนี้พิมได้แบบมาแชร์ให้ทุกๆคนทราบเหมือนกันว่าจริงๆแล้วไม่ได้อาบนะคะทาจริงๆค่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณคุณพิมพ์มากเลยครับครับครับครั้งต่อไป
ขอบคุณค่ะ
Ground Plan เราจะพาทุกคนไปพบกับใครอีกก็อยากจะฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ